หลังจากที่มีข่าวแพร่ออกไปว่าดาราอารมณ์ดีไพโรจน์ ใจสิงห์ป่วยหนักได้โรครุมเร้าหลายโรคคลื่นแห่งความห่วงใยต่างถาโถมเข้าใส่ด้วยความรักและปรารถนาดีทั้งจากคนในวงการบันเทิงและแฟนๆหนังและละครหลากหลายรุ่นด้วยกัน
ห้าเช้าข่าวดีเช้านี้หลังจากที่เราทราบข่าวว่าคุณอาไพโรจน์ ใจสิงห์ป่วยหนักนะครับเราเลยเดินทางมาเพื่อที่จะมาถามไถ่ถึงอาการรวมทั้งมาให้กำลังใจกับคุณอาไพโรจน์ด้วยนะครับคุณอาสวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับผมจากห้าเช้าข่าวดีนะครับคุณอา
ฮะสวัสดีครับ
คุณอาดูสดใสกว่าในภาพข่าว ที่ที่แชร์กันในอินเทอร์เน็ตนะครับ
โอ้โห แบบนั้นนี่นะ
ครับผมเพราะว่าในข่าวนี่บอกว่าอาการคุณอานี่แย่หนักเหมือนกันหลายคนก็เลยเป็นห่วงนะครับ
ครับ ตอนนี้ก็เพลียเหมือนกัน
ครับ
พอเวลาอาการ ขึ้นกันนอนอย่างเดียว
ครับ ตอนนี้อาการเป็นยังไงบ้างครับ
เริ่มแรกเลยก่อนเป็นนี่นะฮะ มึนหัวฮะ
ครับ
มึนหัวเวียนหัว
แต่ว่าตอนนี้พูดได้แล้ว เพราะว่าเห็นบอกว่าวันแรกที่ทราบอาการเนี่ยก็คือพูดพูดยากมาก
อ่า
ลิ้นแข็งเลยใช่ไหมครับ
พูดไม่ชัด
ฮะ
เหมือนเส้นเลือดแตก
ฮะ ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้ว
ฮะ
ครับผมปกตินี่ ดูคุณอาจะน้ำหนักมากกว่านี้ใช่ไหมครับ
มากกว่า
น้ำหนักนี่หายไปกี่กิโลครับ
ลดลงมาเยอะ โอ้ดีจังเลยฮะ อยู่ๆหายไปก็ยี่สิบกิโลอะ
ยี่สิบกิโลเลย
ลดยากนะ
<laughs> คุณอาบอกดีจังเลยคือไม่ต้องไปลดความอ้วนใช่ไหมครับ
ฮะ
เออคุณอาก็ยังดูเรียกว่า สุขภาพจิตยังเข้มแข็งอยู่นะครับ
ฮะ
ยังอารมณ์ดีอยู่นะ
ดีให้เขาพวกเพื่อนๆเก่าๆมาเดิม
<laughs> เพื่อนๆมากันเยอะนะครับ
ฮะ
มาให้กำลังใจกัน
ฮะ
อย่างหนึ่งคือที่น่าจะช่วยทำให้ทุกอย่างดีขึ้นได้คือความอารมณ์ดีนะครับคุณอา
ฮะ
อืมครับ เนี่ยนะครับคุณพ่อไพโรจน์เนี่ยยังอารมณ์ดีอยู่เลยนะครับแต่ว่าเรื่องของอาการป่วยเนี่ยเดี๋ยวเราจะคุยกับพี่นกโชติรสนะครับคนที่วันนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นกำลังสำคัญในการดูแลคุณพ่อจนถึงทุกวันนี้นะครับสวัสดีครับพี่ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมคือที่ผ่านมาเนี่ยมีข่าวเยอะมากนะครับอยากให้พี่สรุปนิดนึงว่าตอนนี้อาการของคุณพ่อเนี่ยเป็นยังไงบ้างอะครับ
ค่ะ ของพี่โรจน์นี่ก็จะเป็นเอ่อ อาการก็คือตอนนี้ต้องคุมเรื่องความดันนะคะแล้วก็ต้องทานยาให้สม่ำเสมอเพื่อเรื่องหลอดเลือดสมองอะไรพวกเนี้ยค่ะแล้วก็เรื่องอาหาร อาการโดยทั่วไปตอนนี้ก็คือก็ก็ทรงตัวอยู่
อืม ครับ
อยู่นะก็ต้องเนี่ยดูแลเรื่องเรื่องยาที่สำคัญที่สุดอ่าฮะเพราะขาดยาไม่ได้เลย
อืม ครับแต่ว่าก่อนอันนี้มันมันแย่ลงไปแล้วก็ดีขึ้นมาใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะมันพีคลงไป อ่าฮะ
อืมช่วงนี้ก็ดีขึ้นแล้ว
ค่ะก็เนี่ยได้ยาก็ดีขึ้นแล้วช่วงนั้นพอดีไม่ได้ไปเอายาหลายวัน
อืม อืม
ก็ไม่ได้คิดว่ามันจะมีผลขั้นรุนแรงขนาดนั้น
อืม
อือฮึ
พี่นกจะบอกแฟนๆยังไงเพราะว่าน่าจะเห็นในอินเทอร์เน็ตนะครับ Facebook Twitter เขาแชร์ภาพแล้วก็คนเนี่ยสงสารแล้วก็เห็นใจอยากช่วยเหลือคุณพ่อเยอะมากเลยคนที่อยากจะช่วยเหลือเนี่ยเขาทำยังไงได้บ้างอะครับตอนนี้ อืม
คือก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะคะที่ที่เป็นห่วงแล้วคิดอยากจะช่วยเหลือและมีน้ำใจให้ให้กับเราอะนะคะ
ครับ
ก็ จะพูดยังไงก็ <laughs> คือจริงๆแล้วตอนนี้คือส่งกำลังใจมาเราก็ขอบคุณมากขอบคุณมากแล้วเราก็ไม่ต้องห่วงคือตรงนี้เราก็ดูแลดีที่สุดค่ะ
อืม
ก็อยากจะให้หายก็อยากคือให้เขาพยายามสู้เพื่อที่จะไป อาจจะกลับไปเล่นได้อีกหรือว่า เข้าไปวงการได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะได้
อืม
หายเหงาหายคิดถึงกัน
ครับคืออย่างแรกเนี่ยพอข่าวมันแชร์ออกไปมากๆอย่างแรกไม่อยากให้คนเข้าใจผิดอันนี้ผมพูดแทนเลยว่าไม่อยากให้คนเข้าใจผิดว่าคนรอบข้างไม่ดูแล
ค่ะ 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 ค่ะ
อันนี้ทำหน้าที่เต็มที่อยู่แล้ว
คือค่ะคนรอบข้างคือทำหน้าที่เต็มที่อยู่แล้วรวมทั้งทางลูกๆของพี่โรจน์เขาก็ช่วยกันผลัดกันเวียนไปเวียนมาอยู่แล้วแต่ตรงข่าวที่ออกไปอย่างนี้คือ
อืม
มีเพื่อนเพื่อนรุ่นพี่ของเพื่อนเพื่อนพี่โรจน์เขามาเยี่ยมกันนะนะคะแต่คือเขาเห็นเขาเห็นเขาก็บอกต่อกันไปซึ่งคนในวงการเราก็รู้อยู่แล้วว่าทุกคนก็ต่างก็
ครับ
คือช่วยเหลือกันอยู่แล้วมีอะไรก็อยากจะให้ทุกคนช่วยช่วยดูแลกันตรงนี้มันก็เลยพอออกไปมันก็เป็นมุมกว้างไปอย่างเงี้ยค่ะ
อืมครับผมเพราะฉะนั้นแฟนๆใครที่กังวลอ่านข่าวแล้วอาจจะ
ค่ะ ค่ะ
ข้อมูลผิดพลาดไปบ้างก็สบายใจได้ตรงนี้ช่วยเหลือดูแลเต็มที่แต่ถ้าว่าใครอยากจะช่วยเหลือจริงๆก็ก็ไม่มีปัญหา
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะก็ยินดี
อืมครับผม อีกข่าวหนึ่งเรื่องของลูกที่บอกว่าถึงขั้นต้อง drop เรียนเนี่ยอันนี้ความจริงเป็นยังไงอะครับพี่ครับ
ขอ คือความจริงอะวันนั้นคือน้องเขา drop เขา drop ของเขาเนี่ยคือตอนที่พี่โรจน์ป่วยใหม่ๆเนี่ยคือเขาคิดเขาเองไปตามภาษาเขาอะนะคะคือเป็นลูกชายเขาก็คิดเขาเอง
ครับ
คือเขาห่วงว่าเอ้ยแล้วแม่จะทำยังไงจะอะไรยังไงนั่นคือเขาเขาก็ไม่ได้ถามเราไม่ได้เขาก็ไปจัดการเขาเองอะไรอย่างเงี้ย รวมกับที่เขาก็อยากจะเปลี่ยนสาขาการเรียนด้วยเขาก็เลยเออเดี๋ยวคือเขาขอตอบก่อนนะอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาไปทำมาก่อนแล้วพอเรามาถามเขาทีหลังเขาก็บอกเดี๋ยวเขาจะกลับไปเรียนต่ออ่าฮะคือหนูก็ห่วงเลยเดี๋ยวกลัว
ครับ อืม อืม
มีปัญหากลัวอะไรแล้วก็บอกว่าเออมันไม่เป็นไรคือเรื่องลูกเรียนมันก็ต้องให้เรียนใช่ไหมคะ
ครับ
เราก็ต้องดูแลอยู่แล้วแต่นี่ ด้วยความที่เขา ก็ก็ชมความคือน้ำใจลูกอ่ะ
ครับ
อ่าก็ชื่นชมว่าเออเขาก็ยังมีความเป็นห่วงพ่อแม่ของครอบครัว แต่นี่เด็กอะเขาก็คิดเป็นเขาเองโดยที่เขาทำไม่ได้ปรึกษาทีแรกอืม
อืม อืมครับผมแต่ว่าคือคืออาจจะ drop จริงๆแต่อาจจะ drop ด้วยสาเหตุอื่นๆทั้งเรื่องของวิชาที่เรียนให้เหมาะสม
ค่ะ ค่ะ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  วิชาที่เรียนด้วยค่ะ
อยากเรียนแบบไหนแล้วก็เรื่องของเอ่อน้ำใจที่อยากจะมาดูแลคุณพ่อ
ค่ะ น้ำใจของลูกค่ะที่เขาที่เขาคิด
อืม
ห่วงด้วยค่ะ
แต่ว่าไม่ใช่เรื่องของการเงินอย่างแน่นอน
ค่ะไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ไม่ใช่ถึงขนาดที่ว่าเอ้ยรักษาจนไม่มีเงินแล้ว
อืม
ต้องเอาลูกออกจากโรงเรียนไม่ใช่
อืมอันนี้สบายใจได้
ค่ะเพราะจริงๆแล้วอย่างเวลาถ้ามีปัญหาหรืออะไรจริงๆก็มีผู้ใหญ่ในวงการบันเทิงก็หลายคนก็ยินดีที่จะช่วยเหลืออยู่แล้วคือเรื่องลูกก็ไม่น่าจะมีไม่มีปัญหาอยู่แล้วถ้า ค่ะถ้ามันมีปัญหาจริงๆ
อืมนี่นะครับก็เคลียร์ไปทีละเรื่องนะครับให้คนเนี่ยหายสงสัยเพราะว่าในอินเทอร์เน็ตเนี่ยแชร์กันเยอะข้อมูลที่ถูกบ้างผิดบ้างนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้พี่นกก็เป็นคนที่คอยดูแลเป็นหลักแต่ว่าคือไม่ใช่แค่พี่คนเดียวแน่นอนทุกคนช่วยกันดูแลทำให้
ค่ะ ค่ะ ค่ะใช่
คุณพ่อนี่ก็ยังดูอารมณ์ดีเฮฮาอยู่นะ
ค่ะใช่
อืม
แล้วทางนี้ก็คืออย่างอยู่ที่บ้านเราก็เนี่ยก็เราก็มีธรรมะมีอะไรเป็นที่พึ่ง
ครับ
อือฮึ
ครับก็เป็นเรื่องสำคัญ
ค่ะก็เป็นเรื่องสำคัญว่าพี่ก็จะเปิดบทสวดมนต์เปิดอะไรพวกนี้ให้แกฟังทำนั่งสมาธิบ้างอะไรบ้าง
กูว่าทะลีล้อให้ชักช้านั่นแหละเป็นการประมาท ประชิดตัวมันซะเลย อย่างบัวผันว่า
ผมผู้กองอดิศรแสงทับทิม ท่านรองไปราชการ ผมเป็นผู้รักษาการแทน
ครับ ผมถูกลอบโจมตีระหว่างทาง กว่าจะมาถึงก็ดึกไปหน่อยเพราะได้พักผ่อนซะก่อน คงไม่ผิดไม่ใช่เหรอครับ ท่านรอง
ผู้กอง ใช่ คุณไม่ผิด แต่อย่าให้ผิดก็แล้วกัน
แฟนๆเป็นห่วงมากแต่ว่า พี เอส มาเห็นนี่ คุณอาก็ยังสดใสอยู่นะครับ
สดใสครับ เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยกา อาร์ เอส เนี่ยเล่นกันประมาณสัก จะร้อยหนึ่งได้ คู่กันนะ
ฮะร้อยเรื่องนะครับ
ครับ
โอ้โ
อ่า
ผมสองคนนี่มันประมาณสี่ร้อย
ห
เยอะ
อืม ครับ
แต่คู่กันเป็นพระเอกคู่กันเนี่ยเขาไพไพโรจน์เนี่ย ดังจากเรื่องดวง
ครับ
ผมก็มาดังจากเรื่องชู้
ฮะ
แล้วก็มาประกบกันเรื่องทอง
ฮะ
เขาประกบกันมาเรื่อย
อืม
เป็นพี่น้องกันก็มีไพโรจน์เขาแก่กับอาหน่อย
อ่าให้ให้ อาร์ เอส เล่าให้ฟังหน่อยว่าช่วงที่เล่นละครที่ประทับใจอ่ะความทรงจำที่สนุกสนุกเกี่ยวกับคุณอาไพโรจน์เนี่ยสักหนึ่งตัวอย่าง ละครเรื่องไหนครับ
เรื่อง
เอาห้าเหรอ
เสาห้านั่นเราหนัง นั่นมันหนัง
ฮะ ฮะ
เสาห้าเนี่ยเราเป็นพระเอกคู่กัน
ครับ
แล้วก็ สองชาติสมิง
ฮะ
ไปถ่ายที่ฮ่องกง
ครับ
ที่มีความสุขมาก เพราะตอนนั้น มันยังหนุ่มมาก
ฮะ
อาเอก็ยี่สิบกว่าพี่อาไพโรจน์ก็ใกล้ๆสามสิบ อย่างเงี้ยมันก็อยู่ด้วยกันมาตลอด
อืมกำลังสนุกนะครับตอนนั้น
เขากำลังสนุกก็ไม่ก็ประทับใจว่าคุณไพโรจน์เขา เป็นคนที่ไม่มีอะไรกับใคร
ครับ
คือ สนุกอย่างเดียว ตลก
อืม
อืมถ้าขาดก็เป็นคนก็
อืม
อาจจะขาดสีสัน
ครับ
ครับผม
ที่ว่าตลกนี้มีสักมีสักเหตุการณ์ไหมที่อาเนี่ยนึกได้ครับว่าฝังอยู่ในใจเลยว่าประทับใจครับ
คือเช้า คือเช้าขึ้นมาก็ต้องมีเรื่องมา อำกันแล้ว
ครับ
อ่าอำแล้วก็มันก็เป็นเรื่อง คือเป็นน้ำจิ้มของของเรื่องของทุกของของทุกวันเนี่ย
ในกองถ่าย
ฮะ
เขาจะต้องมีเรื่องมาเล่ามีอะไรเงี้ย
อืมอำกันว่ายังไงครับ
มันจำไม่ได้มันเยอะ
เยอะมากนะครับ
เออเมื่อกี้เนี่ย โหยขับรถ ร้อยเก้าสิบ
อือหือ
เกขึ้นร้อยเก้าสิบอ้าว เกความเร็วไม่เกน้ำมัน <laughs> อะไรอย่างเงี้ย
เออ
เมื่อกี้นี่นะอ้าวทำไมท่านไพโรจน์มาช้าวันนี้เป็นเพราะอะไรนัดแปดโมงทำไมมาแปดโมงครึ่ง โอ้โหเกือบทับ
อือหือ
ขับรถมาเกือบทับทับอะไร ก็จอดเบรกกลางถนนมดมันคานมาจับมดเข้าทางก่อน
โอ้โห
เนี่ยเรื่องเป็นอย่างเงี้ย
อืม
ทุกคนก็ตกใจโอ้โหความเร็วร้อยแปดเก้าสิบเกยันเลยเนี่ย
อืม
เกน้ำมันไอเกความร้อนขึ้น อย่างเงี้ยแต่ง่ายๆอย่างนี้ก็เป็นคนอย่างนี้ตลอด
เออ เป็นที่รักของเพื่อนๆ
ครับเป็นที่รักของเพื่อนๆและหลานลูกนะเพื่อนนะ
หลานๆลูกๆในวงการ
อ่า
นะ
โอเค
ก็มีอะไรก็จะช่วยได้เต็มที่ก็จะช่วย
เอ่อมีกำลังใจ
อ่ากำลังใจ
นิดหนึ่ง
ครับอ่ามากันเยอะเลยนะคุณพ่อที่มาเยี่ยมเยียนนะนี่ผมมาแป๊บเดียวยังมากันสองสามคนเลยนะครับ
ฮะ ก็
คุณพ่อจะขอบคุณ เพื่อนๆในวงการแล้วก็แฟนๆที่ติดตามให้กำลังใจอยู่
ก็ขอบคุณอยู่แล้วเพื่อนๆทุกคนที่มาเยี่ยม
ครับ
นะ
ครับ
ยังไง
อืม
ก็ดีใจใจดี
ฮะกำลังใจยังดีอยู่นะครับ
ครับ
ครับผมอ่าห้าเช้าข่าวดีเป็นกำลังใจให้อีกหนึ่งแรงนะครับขอบคุณมากๆนะครับคุณพ่อครับขอบคุณครับ
อ่า อ่าจะข่าวดี
สวัสดีจ้าวัน
อวยพรให้คนแข็งแรงนะครับ ขอบคุณครับนี่นะครับคุณผู้ชมครับด้วยความที่เป็นคนอารมณ์ดีนะครับและความที่เป็นคนที่สร้างรอยยิ้มให้กับคนรอบข้างอยู่เสมอทำให้คุณอาไพโรจน์เนี่ยเป็นขวัญใจของแฟนละครและหลายๆคนที่ส่งกำลังใจมาให้กับคุณอาอยู่ตลอดนะครับวันนี้ห้าเช้าข่าวดีขอเป็นหนึ่งกำลังใจให้กับคุณอาและครอบครัวมากนะครับ
นะ อ้าว
ค่ะ
สวัสดี ยังไม่ไปนะ
<laughs>
ครับผม
อ๋อ
อ่าสวัสดีไว้ก่อน
เป็นกำลังใจมากนะครับคุณอาขอบคุณมากๆนะครับที่วันนี้รบกวนเวลานะครับ
ขอบคุณ
ค่ะขอบคุณ
อ๋อ
ขอบคุณมาก
ค่
เลย
ครับพี่นกครับครับเป็นกำลังใจให้นะครับหวังว่าหลังจากนี้เราส่งข่าวกัน
ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะได้ยินข่าวดีให้คุณพ่อเนี่ยแข็งแรงขึ้นทุกวันทุกวันนะครับ
ค่ะค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
อือฮึค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวกลับไปติดตามสาระดีๆจากห้าเช้าข่าวดีกันต่อครับ อืมคุณอาอารมณ์ดีนะครับเป็นคนที่แหมสร้างรอยยิ้มให้กับคนรอบข้างคุณอายังบอกเลยนะว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
คือใจเนี่ยยังอยากกลับเล่นละครอยู่เลยนะ
อืมนะคะพวกเราก็ยังอยากเห็น
เราก็ ใช่พวกเราก็ส่งกำลังใจนะครับอวยพรว่าคุณพ่อเนี่ยจะสุขภาพแข็งแรงขึ้นดีวันดีคืนครับ
ค่ะ ค่ะ อืมนะคะส่วนช่วงนี้ได้เวลาของนางเหงาแล้วนะคะสาระดีๆจากกรมส่งเสริมการเกษตรไปติดตามกันค่ะ
เชิญครับ